สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญญารตา เหมแดง รหัสนิสิต หกสามหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า คณะเทคนิคการแพทย์ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดเรื่อง แอปพลิเคชันของ ไลน์ นะคะ แอปพลิเคชันของ ไลน์ ก็คือข้อดีของมันนะคะทำให้ผสมผสานกันกับ Messenger หรือวิดีโอคอลนะคะทำให้ผสมผสานกันออกมาเป็นแชทหรือวิดีโอคอลนะคะ สร้างเป็นแชทกลุ่มหรือแชทเดี่ยวก็ได้ค่ะ ข้อเสียของมันนะคะ ข้อเสียของมันก็คือทำให้เพื่อนๆติดและเสียสายตา เสียสุขภาพทำให้ไปทำให้ไปทำงานสาย หรือไปเรียนสายเพราะตื่นสายค่ะ เพราะว่าสมัยนี้กันทุกคนก็ติดโทรศัพท์กันมากพอแล้ว แต่ยังมีแอปอันนี้มาเพิ่มขึ้นด้วยเลยทำให้เพื่อนๆหลายคน ติดกันมาก